ให้เป็นหยัง
อันลูกสาวกกนั่นเป็นโรคข้อพอก
เศร้าทำโมกินนะคะ
เขาจะบอกเนาะก็จักเศร้าหรือบอกแล้วบ่ทันได้กินบ่ทันได้กินน่ะก็เจ้าเว้า
เอามีใหญ่คือบ่ไปกินมันเจาะฮะ
ผสมกันมาไหมฮะ
กินแล้วแล้ว
น้ำมะพร้าวไผ่อันเอามา
หากันเราต่อคลิปแล้วโอ้ยมีแต่แกงหน่อไม้
มันน่ะ
เป็นทำไม
สบายดี
สบายดี
พี่น้องสบายดีไม่ได้บ่ได้เปิดคลิป
เออ
สบายดีทุกคน
มันเหี่ยว
มาเด้อกินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยกินแกงหน่อไม้กันบ่าวไก่แซ่บแซ่บเลย
ใช่ป่ะ
แม่ทาโวมาหาน้ำกินอยู่ผีแล้ว
เออกินรสละเต็มที่
ซุ่มมานี่
เอาเสียดายกินแกงหน่อไม้บ่ได้
ซุ่มลงลูกในท้องหิว
เห็นที่จะกินไปลง
ไปกินไปกิน
ใส่สุดคือกันเลยเนาะ
กินมาใหม่ก่อนยืนกันอยู่บ่สามสุดเลยได้บ่เนี่ยเขาบอกนะ
บ่กิน
อันนี้ก็จะไปมาใส่พริกกระป๋องมาใส่แล้ว
ใช่ก็บ่คือพระเจ้าเนาะพระเจ้าละคนงามเนาะเจ้าไม่ใจว่ากัน
งะ
เยี่ยนแล้วคนกินแล้ว
เรากันหนาขาวคือกัน
คนกินของพี่เหรอ
เนาะ
ใส่ก็มีแล้ว
หนาขาวให้ปล่อยอยู่ป่านะ
ไม่แล้ว
ข้าวหามันท้องหน่วยนะข้าวมันนิดมัน
เนาะสาวหนาเราเราหนาหนาแดงคืนสาวนะ
หาวเลื่อนดิบหรือยังกับเขาเจ้าอยากได้น้ำมันหาวก็ได้แต่ว่าน้ำมันเนาะมันก็ว่าซื้อแต่ว่ามาข้าวไผ่
เป็นยังเกาะตรง
เป็นลูกพ่อพ่อลูก
อีใด
กินเลือด
เขาปลูกเอาดิ
ท่านะ
เออ
อ้าวมีเสือมี
เนื้ออ่อนมันนะเฮ้ย
อ่อนแก่อยากได้น้ำ
เออเอาหน่อยอ่อนมันให้มันจังไดน้ำมันน่ะ
เนี่ยมาหามัน
น้ำหามันน้ำโบราณเฮ้ย
เพื่อนเขาประกันเนี่ยมาข่าวยังล้างเพื่อน
ข้าวอันนั้นน่ะข้าวเมืองไทยน่ะข้าวดอนๆน่ะ
มะพร้าวยังเครื่องประกัน
เขาไข่มันหัวมันแดง
มันถูกต้นแดงๆกับอะไร
ข้าวไข่มันก็หัวแดง
มะพร้าวน้ำหอมภาษา
ว่ายังลายอยู่ดอก
กี้นะฮะเอาไปต่อยไปให้เท่าลิ้นมีแต่ก็ไปเท่าลิ้นเสือซ้ำหน่อยทีหน่อย
ไปอันถามกับเวทตะกี้แล้วว่าอันป้าชนป้าบุญแล้วว่ามีอยู่ในเรือนนี่หักบักแล้วว่า
เออแล้วบัก
อันเท่านี้แล้วว่าเราปลูกแล้วออกไปถามเบิ่งฮะว่าเฮือนทางโค้งทางโค้งจักทางโค้งอยู่วางได้หรือออกไปวางโค้ง
เป็นอะไรก็คอฟอง
เขาเจ้าบอกกลับ
คอฟองเป็นอะไร
ก็กินเลือดเลือดแต่ไทยเป็นยังก็เป็นไทรอยด์อีหยัง
เออเป็นไทรอยด์
ไทรอยด์บ่
เมืองไทยเขาจะว่าเนาะ
อ๋อ
กินยาโครงการแต่กิน
เฮ้ยไทรอยด์คือว่าเกตผิดดีแท้ๆเฮ้ยในโทรศัพท์นะเฮ้ย
เอ็งตัวได้บวกอยู่บ้าน
ดีแท้ๆกินน่ะ
เยี่ยงกันแล้วเป็นประจัก
มันนั่นอะไรเนาะไทรอยด์เสียงมันบ่อยากมีเนาะแม่นบ่
บ่แม่นเขากินหลาย
ยังกีฬาบ่
กินหลายเนาะ
เสียงมันเป็นยังดอกเสียงน่ะ
แต่แต่หักจ่อย กินหลายหักจ่อย
โจธรรมดามันหาก็ได้ลูกนี่อย่างตอนน่ะได้อีนางมันก็ใหญ่แล้วบัดนี้มาได้อีผู้ชายอีก
เอามันเอากระไพจังหวัดอะไรลูก หืม
มันเอากระไฟอีกแล้วว่าปะเบะบ่
เอาบ้านดง
มันเอาก็ได้
โอ้ยเอาจนได้ลูก
บ่อืมมันฟ้าบ่เหมือนกันบ่อืม
หมออันนี้ได้เงินเธอได้ลูกเธอไปกับบักได้คือตอนนั้นบักโจ้คือบักเกมเฮ้ย
โจ
อืม
ไปใส่ไหมอะ
ไปกรุงเทพ
ทำงาน
อืม
ทำงานลูกเธอนั้นมีแต่ฝากเงินมาให้เลย
อืมได้น้ำเขาหั่นแหละรถไถก็ได้น้ำเขาและเฮือนชานก็ได้น้ำเขาและงัวก็ได้เจ็ดโตก็ได้น้ำเขาหั่นแหละหาเงินมาให้ซื้องัวซื้อ
เราได้เงินได้ หมออันนี้ได้เงินนำลูกได้นี่
อืมไปก่อนไปข้าจะละเผา
เฮือนให้ซ่านกับเขาหั่นแหละ
ลูกหมอช่องจะคนให้ลงไปพุ่น
เว้ยกินแล้วก่อน
สองมีแต่อีพรก็บักเจ้าหั่นแหละ
สองคน อืม
เอามา
โอ้ยได้ได้ได้อะไรจังไหน
หักได้ หมอก็ได้เงินแท้ๆลูกเธอนั่นฝากมาให้ทุกเดือนทุก
อืมเดี๋ยวยังไป ก่อน
กินให้มันอิ่มจังไป
เดือน
ไปทางนะเฮ้ย
ก็ได้
ติดเป๋าไปทาง
อันหน่อไม้อันเลี้ยงน้องนะบ่อันนี้
อืม
อืม
เอาเอาจำกันแบบจำเขาจำค้ากันไหมนะ
จนเหี่ยวก็แล้ว
ตัวอยู่นะหันกินลงไม้อันไผ่ป่าห้องต้อนบื้อได้อเนาะเฮ้ย
เออพอได้กินว่าไม่ชื่อนี่ผมก็ไปหาได้กินแล้วเครื่องตา
อิ่มแล้วบ่ผมขอบใจหลายๆมันจะไปกินน้ำบัดนี้นะ
กินแต่เฮิงก็อิ่มแล้วแท้
ง่อย
กินแต่เฮิงแหละกินหลายคนมันก็
เห็นไหนบ้านนะซัน
พี่
แซ่บแล้วแบบนี้เนาะ
พี่ได้บ้าบ้าเจ้าพี่
ทุกคนเรากินเจ้าละคนสองคนตักถั่วเดียวก็บ่เบิด
จังมารวมกันหน่อยนะ
อืม
แม่ง
เว้าหยอกกัน มันกินหลายๆคนแห่งม่วน
โอ้ยนี่นะจอก
บอสมันมีเล็กน้อยกินน้ำมันนะ
มันบ่แซ่บก็เป็นอันแซ่บจะตักข่อยตัก
เงินเองน่ะบ่ได้กินลูกไม้ไผ่ป่าจะเทื่อกินแต่ลูกไม้เลี้ยงน้องกับลูกไม้ไผ่หวาน
เขาอยากกินแล้วมัน มันกระเพาะขึ้นมันขึ้นลงมา
เดี๋ยวนี้กับชา
ทำไมว่า
หาไม่ขึ้นหาไม่ขึ้นลงนะ
ขึ้นพานี่พานี่เดียวนี่กับชาขึ้น
มันเป็นอะไรเนาะ
ทำไมว่าน่ะบ่ต้อง แจ้งเลย
เองให้เขาบักงาไปขายหั่นน่ะ
น้ำไม่ลืมแรก
อันย่ำอันแรกน่ะ
ทำไมลืมแรกไง
มันเป็นกระเพาะปลาหำ
อืม
มันจะเป็นคนนะเป็นกระเพาะ
มีหยังสิมากินแกงหน่อไม้บ่บาดนี้
อืม
เอิกเอิกอยู่วังหนึ่งนี่
เอาเขาใส่น้ำมันจังบ่จะคืน
เออไปเอาข้าวผัดใส่น้ำใส่น้อย
อืม เอาเขาใส่น้ำ
นั่นน่ะแล้วแม่ใหญ่ก็ได้
เอาไปเลย
อยากเขากินหยังก็ได้ค่ะ
ไปพอกินซ้ำโมง
กินคิด กินคิดกินคิ้วไปแล้วก็รับแน่กินแน่
เบิ่งรถ
บอกครับกินแง่เราใหม่เนี่ยปกติกับเมียนะ
พอกินมันบ่กินแล้วแกงหน่อไม้
คนนั้นนี่น่ะ
เจอหมอโจ้นะมาเด้อห้ามกินแกงหน่อไม้โอ้ยนี่เอ้ยเจ้าอย่าเอิ้นห้ากับเจ้าแกงหน่อไม้แล้วก็ลาบที่นะใครแน่
กินผัก แต่บอกคือเพิ่นนี่กินเพิ่นนี่กินผักนี่ม่วนม่วนแท้
เฮ้ยพอเขาเนี่ย
หมอวะ
อืม
มันแกงหน่อไม้แล้วบ่ต้องเอิ้นห้าดอก
เอาไปกินใบๆอืมนั่นเป็นจ้ะ
ลาบที่ที่ปีปลายแต่ตีมาเฮ้ย
มันบ่มากมันแกงหน่อไม้ยามได้มันบ่กิน
บ่มักได้ผู้บ่มักผู้ชายก็ผู้มักก็มักผู้ชายก็ได้
อืม อืมแม่น
ไปหาหมูหุ่งมาตามใส่หอยสุเดี๋ยวไปซื้อหอยสลิดมา
แม่
เอา
มันจะเจ็บเยอะเลย
มันคือสิ
ซื้อได้มืออื่น
มันคือสิเอาอันแทบกระเพาะเขาอีกแท้หั่น
อืม ไปอื่นมากินอีก
อืมของมันเนี่ย
ตำหนึ่งใช่ไหมเชอรี่หอยใส่ได้ลายแล้ว
เอิ้นยังมากินนะเฮ้ย
เริ่มจะมากิน
อืม
อิหยังไงเนาะหอยอะไรบ่เฮ็ดบ่
เห็นหูหนู
หามาแล้วยังกินบ่บ่ซีดอกบ่เว้นนะอีก
ว่าไปนะเจ็บท้อง
มาแต่นี้ว่าแต่ไปเอิ้น
เจ็บท้องแห้ง
กินข้าวที่สมาดบ่นั่ง
ด้วยนะครับบนนางเขาสมาเท่าหนังบ่ได้ได้กินอยู่ใกล้เฮือนเลย
กินบ่แล้วเนาะ
โอ้ยนั่งบ่ได้มันก็บ่คือเก่าได้กูสิบอกมึงนี้
อืม
มึงต้องได้นั่งตะหมอบ
เจ้าภาษีเอาภาษาเดิมเดิม
ตอนนี้นะมึงสิเปลี่ยน
มันกินแล้วมันอันนั้นมันเจ็บขา เจ็บแห้ง
เจ็บขาก็อดกินน่ะเนาะ
มันจะลุกบ่ได้บ่ได้เลย
เอ๊ะ
ขนาดลงใส่บาตรแล้วโอ้
ผักผักผักขะแยงอ่อนเนาะมันแซ่บ
มึงเขาว่าควันเห็นได้ทำไม
ถ้าขยงอ่อนไม่ใช่กู
อดเอา
ในเครื่องแกง
เก็บมือใด
แต่แต่งพร้อมกันกับลูกเลย
เก็บมือใด
เขาว่าควันหอยห้อยกันหนังเฮิง
หนังเฮิงเลยเนี่ย
อืม
มาเด้อเจ๊คันยามบ่อยากเลยว่ากระเพาะ
คลำ
คันยามอยากเลยยามก็บ่กะล่ำ
คันบ่นางคันคันบ่นางคัตมากะเอาเข่าขังหนึ่งฮะกินเขาวแล้ว
บ่ ปัญญามอยากแล้วบ่คลำบ่
ยาม
ปัญญาม
หัวอีกแล้ว
หิวแล้วบ่กะล่ำ
บ่อยากแล้วคลำ
หัวอีกแล้วว่าถือใจผักบกกินไปอยากกินแล้วเนาะ
มะพร้าวเป็นตึงจากข้าว
อามาแล้วตกท้องปะแปะโลด
บกเป็นแผ่นเลย
จุดแต่กระตุกดอก
ชิมหน่อไม้นี่นี่แหละแซ่บนะช่วยกู
มึงกินน้ำมัน
อืม
น่ะ
แซ่บบ่
กูโลเคเลนฮะกูบ่มัก
อ่อนหลักลากเนาะ
น่าให้บอกว่าคนจักงามแล้วสิ
ข้าน่ะกินไปปะ
ไปก่อนพี่น้องอิ่มละ
เห็นอ่อนหลักลากนี่มันแซ่บ
กินไปเบิดซุแนว
เป็นหยังเน็ตเบิร์ดตาก่อนเดี๋ยวไปซื้อ
เบิ้งลองกินมันก่อน
มาห้าก็ไปซื้อแล้ว
หมูสักตัวเนาะ
ใจไปบ่ยางไปซื้อนะ
ไปซื้อหยัง
เดี๋ยวเงินให้ป่าไปซื้อ
ไปซื้อหยัง
ซื้อบัตร
ไป
ถ้าเราจะเข้าบ้านเขาคือเช้า
มึงบอกเรื่องบัตรกูกับเบิร์ดเลยกูเริ่มไปซื้อครับ
ไปซื้ออีสาน
บัตรเติมเงินนะสาวกับเบิดคือกันไปซื้อคือกัน
เป็นคนอยากยาก มันไปซื้ออีสาน
เบิดพอดีพอดี
บริ
เอาบ่อยากเขาไปบ้าน
ไป
นี่นะนี่
สมัครปัจจุบันเพิ่น
กินน้ำกะลายเลย
กันมึงสิกุ้มอยู่หรอกกับยอดมือแรกมันบอกกู
จะจะมาช่องเมืองบ่
ไปบ่ทันในคงอยู่ไทยนะ
วันกินกับกินกันไปให้ขึ้นแล้ว
ไปอยู่ไทย ราคาสำคัญ
อีอันนี้มันยังเอาพัวอย่างแต่ว่า
ซื้อมันกีบ
อีเจียแต่ว่า
สองเก้าสิบสาม
คือเอาว่า
แต่เฮา
มันเอาพัวมันนาคงมา
อืม
ไปมาเบิ่งมาข้าวมันยังหน่วย
ซื้อใส่ก็ได้ฮะ กันไปต้องซื้อซอง
ข้าวให้ไผ
กันบ่ได้ไปก็ซื้อเองก็ได้พันพันกีบเนาะ
ข้าวมาให้เรานี่เอา บ้านนาบานะ
ผูปะแหง
โอ้ยบรรณาว่าอันปลาแต่เฮ
แก้มขึ้นเละๆโอ้ยิ
ง
นี่เอาอยู่ใช้ฉบานี่
กูแหงเล็กแล้ว พอขึ้นไวได้เลยนะ
เอาจุทิพย์ประโถกู
กระเบื่อจ้ะ
ก็บ่ฮู้ได้
ปะ
หน้าคงมากู
ก็บ่ฮู้
ทางกระเพาะขึ้นได้
ถามเขาก็บ่ฮู้ตะกี้ก็ก็เรียกว่ามันเอาอยู่นาบา
กระเพาะขึ้นแล้ว แกงหน่อไม้นะ
กระเพาะขึ้น
กูจังว่าเลียเบิ่งกูจังว่าแม่น
เขาอ้วกแตกใช่ไหม
เออเฉพาะจะมีเสียงอายเป็นยังคืออ้วกว่ะ
เอาผัวใหม่เลย
เอาไม่แล้วมันมืออยู่ผูกกระเตนเฮิงแล้ว
แต่เก่าเราคืออ้วกแต่ยามมื้อเช้า
เมื่ออยู่ผูน้ำพัวมันน่ะก็ดี
กระเพาะ
บ่เฮ้ยกันหา
กระเพาะกดไหลย้อนมากระทบกระทบ
อันลูกโตมันอยู่น้ำโต นะอีผู้เป็นอันนี้ก็ได้
เออ
อยู่ในบ้านนี่
เออน่าจะขึ้นมา
ตะกี้คือเม็ดเป็น
มีท้องแล้วขึ้นมาได้ลูก
ตะกี้คือเม็ดเป็น
ยังเฮางงเป็น
เอาเงินจะสิไป
โอ้ยังเป็นอยู่หากินยาไปเอายาอยู่ไปเกาะ
ขวดหน่วยอยู่
บางเถื่อเขากินอาหารแบบกินบ่แหลกนะ
เอาเงินยังไงป่ะ
มันเปื้อนมันยัง
กินไปกินบ่แหลก
เงินน่ะป้าซื้อไปแดกกันดิ
บ่เกาะก็บ่ได้เกาะ
กระเพาะเขา
เออ
เอามีเก่า
บ่
กระเพาะต่างๆ
พันกี่
บ่มี
อืม
อันเพิ่นบอก
อันมะพร้าวยังอยู่โคกคู่นี่นะ
อยากอยู่ในต้นแต่ว่าเขาเอาแต่ว่ามันต่ำแต่ว่าไปก็เด้อ
เขาคุณเออเขาคุณเออยังเป็นเส กินเด้อ
อืม
อาจจะมันอดบ่ได้
ให้เราสิบพันได้ป่ะมาเอา
หากันไปไหลไหล
เป็นไรอิหยัง
ไหลงัวเออไหลอันนั้น
อยู่ไส
ไหลไหลไก่ผมมีนะโอเคมัน
หมูฮะฝากมาให้ได้เรือสมฝากมาเหมือนอ่าลอย
เพราะว่าเฮาอย่างกับพอเผ็ดแห้ง
อืมบ่กินหลาย
เบิดแหละเงินแป๊บเดียวเบิด
กินเพราะมันยาอยากทำเลย
เฮ้ยน้ำเจ้ากินสิได้ยังยังขอมา
นั่นแหละยังว่ากินเพราะมันยาอยาก
เออกินพ่ออยากอยากข่อยก็อยากคือกันได้อาย
ปกติเฮาบ่กินเลยนะ
ข่อยก็อยากเกินอดปลาแห่งแกงอีหลวยซ้ำ
บ่หอนเด้
บ่อดนะ
จะมาปวดบ่หอนอยู่เด้เด้
กระเพาะขึ้นแล้วก็กินยา
โอ้ยนางแกง
มันนี่คือหอนใช่ปะ
นางได้แกงเนี่ยแซ่บๆเลย
เบิ่งนะ
แซ่บไหม
แกงก็ได้อันแกงก็ได้ป่าเป็นคนปรุงป่าคนอื่นใส่กระเบื้อ
ลองมึงสิ
บ่มันเฮ็ดเองมัน
หลาย
แกง
เบิด
มันตีนางเบิดได้
อีมา
ใส่กระเบื้อหลาย
ใส่เป็นนัวลายไปยัก
โอ้ยจังไรจังหน่อยก็พอกินแล้วนาง
เป็นแกงแซ่บ แต่คันตั้มหุงนะจาง
อืม
ปะนางนะ
ก็พอกินแล้วสั่นเฮ็ดทำได้อีก
แต่คันเปิดแกงนะแซ่บ
น้ำมีร้อยอาบเลย
อืม
อืม
ตำหงให้กูตำเด้อ
แต่เราบ่เคยเห็นเจ้าตำ
มึงเจ้า
บักโบตำมาหุงกะแซ่บ
สิไปใช้ดังดุดดังดุดน่ะ
ไปซื้อไปตรงนี้
ชื่อใส่
อ่ะใช่ต้องมีมะนาวเด้อมาใส่หมูทอดมะนาวตำหมูแซ่บกัน
มาแต่เงินเอามาเด้อพันหนึ่งเมื่อแต่เงินมา
ทั้งสมอย่างอื่นบ่ได้
เอามาให้ป้าแบ้ว่าสิป้าแบ้แล้ว
บ่แซ่บเฮา
เจ้าจะไปเจ้าจะไปเลยบ่
ไปทำมาเราอยู่หุ่นเด้อ
ไปเลยใช่มันขามบ่ได้เลย
มันบ่เลยเจ๊
ขามฟังบ่ได้เลย
มันเลยจะเอาเงินไปให้เขาดอกมีขั้นเข้าไปก่อนจะมาทางนี้เลย
อ้าใส่ภาษาอังกฤษอีก
ปั่นน้ำปั่นให้เฮาเด้อป่ะ
ร้อยใช่เลยนางมาไปเมียนแม่ละกินแล้วแล้ว
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออีปุ่งพุ่นเนาะอีปุ่งมันสิบ่ไหวแล้ว
นะ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องยินดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
เออใครโอ้ยก็บ่แหละ
สบายดีพี่น้อง
เอาจอกเท่าไหร่